ใหม่นะครับ สนุกสนาน วันนี้เราจะให้ผู้จัดการทั้งสองได้ food tasting กันอ่ะลุยเลยจ้ะ
เอาใครจะกินอะไรก็กิน
ใครได้ดูคลิปนี้แล้วจะอยากนะครับ เมนูใหม่นะกินนะนวลนะ
อะไรกินอะไรก่อน
ลุยเลยค่ะ
จะเอาไหนก่อน
กินได้เลย
โอเคค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ต้องอันนั้นเนาะ อันนี้ไม่มีซอสเลยมีแล้วเค็มแล้วเนาะ
ใช่ โอ้โหวันนี้หน้าตาสดใสกันทุกคนเลย
อืม
อ่ะกินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อยอร่อยอร่อย โอ้โหสุดยอด อร่อยไหมดูแต่ละอย่าง
อร่อยมาก
นี่เมนูใหม่เด็ดมากนะฮะอยู่ใน 1,070 บาทเน็ต เป็นโฮตาเตะอิกุระช็อตนะครับดู โอ้กินน่าทานมาก ดูนะครับช็อตนี้ มือเลยกินมือเลยมือเลย สุดยอดสุดยอด
อันนี้ออกเค็มๆนิดหนึ่งนะโจ้
ไหนปลาแรมปลาแรมไง
ไม่ใช่
อร่อย
หอมหอมหอม
คือไม่ต้องใส่ซอสเลยถ้าจะใส่วาซาบิก็อร่อยแล้ว
อ้าวเหรอโจ้มันเหมือนมันปลาล่อมปลาแรมนิดนึงเหมือนมีซอสนิดนึง
ใช่ไม่ได้ใส่นะด้วยรสชาติของอิกุระมันเข้าไปเป็นเขาเรียกว่าเป็น texture รวมกันลงไปในตัวเลยอร่อย อร่อยมาก
อันนี้แซลมอนสับ
อันนี้ใช่เมนูใหม่อันนี้ใส่ซอส
ซีฟู้ดเหรอ
spicy ด้วยใช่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 อันนี้น่าจะขายดีมากนะ
ซีฟู้ด
อันนี้ถ้าไม่อิกุระนี่จะอยู่ในตัว 1,070 บาท ให้ถามกินด้วยว่านี่เป็นเมนูใหม่น่าจะอร่อยเดี๋ยวให้กินดูก่อน
อืม
กินไปเลยนวลอร่อยไหมกินเป็นไงบ้างรสชาติ โอเคไหม
มีความหวานของแซลมอน
ใช่ไหมหอมใช่ไหม
แล้วก็เค็มๆของ
อิกุระ
อิกุระ เผ็ดนิดนึง อร่อยค่ะโจ้ตัวนี้อร่อย
ใช่ใช่
เป็นเมนูใหม่เนาะ
ใช่ใช่ ดูเลยดูนะครับว่ามันสุดยอดมากๆเลย
อยากกินตัวเนี้ย กินได้ค่ะ
ยกให้เลย
กินได้ค่ะ หัวใหญ่
ไหน อันนี้ไม่ได้ใส่ซอสนะ เอารสชาติของโทบิโกะไข่ปูเนี่ยลองดูได้กินตัวเนี้ย คือลูกค้าจะเติมวาซาบิก็ได้นะตัวเนี้ย ไม่ผิดกติกาใช่ใช่กิน
อุ้ยทำไมมันตัวใหญ่จังเลย
ใส่ไปเลยยกเลยนั่นแหละ ไอ้ยา น่ากินมาก
ใหญ่มากเลย
นั่นเป็น
แซลมอนสับ
เนงิแซลมอนทรงเครื่อง
ค่ะ
เป็นไอแซลมอนสับทรงเครื่องตัวนั้นอ่ะ อร่อย อร่อยมาก อ่ะใครจะกินก็แวะมานะครับตามนี้เลย เนี่ย โอเคขอบคุณครับ